ทุกคนตอนเนี้ย ผมบอกเลยว่าผมได้สัตว์ยักษ์มากๆมาตัวหนึ่งเว้ย คือประเด็นเนี่ยมันคือแบบอัปเดตนะครับ แล้วผมก็ on เกมไว้ปกตินะ ไม่ได้เข้ามาดู แต่เมื่อกี้เข้ามา เจอพอดี จับได้พอดีครับ แล้วบวกกับตอนนี้เป็น underwater ด้วยนะครับ คือเป็นแบบใต้น้ำก็เลยมีตัวแปลกๆเพียบเลย เฮ้ยอันนั้นผมจับได้ปะเนี่ยไอตัวนั้นน่ะหายไปแล้ว <laughs> หายไปแล้ว คือแบบมันทั้งอัปเดตรวมกับใต้น้ำเลยนะครับ เลยมีตัวอะไรแปลกๆมาเพียบเลยตอนนี้ผมวิ่งจับเพียบเลยนะครับ คือบอกได้ว่าผมได้ตัวโหดเพียบอะนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะ ตอนแรกอัดแทบไม่ทันทุกคนต้องรีบกดเปิดโปรแกรมอัดเลย นี่ได้ไข่อะไรด้วยไม่รู้เปิดเลย อ๋อ ไม่ได้แค่เก็บไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปเปิด มันเยอะมากตอนนี้ผมบอกเลยว่าเยอะมาก ฉลามตัวนี้นี่ผมบอกเลยว่าเล็กนะ เดี๋ยวจะให้ดูของจริงนะครับ เดี๋ยวจับให้เสร็จก่อน เดี๋ยวผมพาไปดู ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าอัปเดตเกมนี้มันจะมีแจกของเยอะขนาดนี้นะครับ ปกติผมไม่เคยมารออัปเดตไง วันนี้ก็ไม่ได้กะจะรอนะ แต่ว่าอยู่ในเกมพอดีนะครับ ไอฉลามตัวใหญ่นี่ได้มาแบบหลายตัวแล้ว แต่มีตัวหนึ่งคือแบบคือที่สุดอะโหทุกคนได้ไข่หลายใบเลยครับ โอ้ไอตัวนี้ กระโดดจับ กระโดดจับ นี่เลยทุกคนมันคือไอตัวแบบนี้เลย ผมจับไปแล้วตัวหนึ่งตอนนี้ผมเอาอีกตัวหนึ่ง ตัวแรกจับให้ดูไม่ทันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ทันแล้ว โชคดีที่มี auto click นะ เลยจับได้ง่ายหน่อย ตอนนี้ทุกอย่างกลับสู่ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมได้อะไรมาบ้าง lucky block บินเต็มเลยว่ะ จับ lucky block ไปด้วย โอ้โห ได้สารพัดจริงๆนะไปได้อะไรวะเนี่ยจับได้ไหมเนี่ยจับได้ไหม จับได้ไหม ขอจับหน่อย ขอน่าจะจับไม่ได้ น่าจะจับไม่ได้นะ คิดซึเนะทองคำก็ได้ เฮ้ยจระเข้เผือกจระเข้เผือกอุ้ยมีแรดด้วยด้านนอก อุ้ยจระเข้เผือกจับไม่ทัน โอ้โห น่าเสียดายว่ะ แอดมินเขาแจกเยอะจริง ๆ นะครับตอนนี้ ได้ไข่วาเลนไทน์ด้วย ไก่ทองคำหมาทองอุ้ย lucky block ว่ะ จับครับ lucky block โหดมากอันนี้ มาเยอะด้วย ตอนนี้นะทุกคนผมบอกเลยว่าผมรออย่างเดียว รอแอดมินหยุดแจกสักทีนะครับ ผมจะไปดูสัตว์ที่ผมได้ แต่เขาก็ยังไม่หยุดนะครับ เขาไม่หยุดแจก ผมก็จะหยุดเก็บไม่ได้เว้ย ผมต้องเอาหมึกมาขี่แล้วทุกคน ตอนแรกเลี้ยงไว้นะครับ ตอนนี้ต้องเอามาขี่แล้ว จะได้วิ่งมาจับสัตว์ทันนะครับจระเข้เผือก ต้องได้ของมันต้องได้ หมีใหญ่ ผมเข้าใจแล้วทุกคนที่คนอื่นเขามีแบบมีของใหญ่กันเยอะๆเนี่ย เขาอยู่ตอนอัปเดตนี่เองเนาะ เรียกว่าได้เพียบเลยแหละ เดี๋ยวผมโดดขึ้นไปหาไอ้ตัวนี้เลยได้ไหมเนี่ย อันนี้แอดมินใช่ไหมเนี่ย แอดมินบินเป็นพระเจ้าเลย ตอนนี้บอกได้เลยว่าเกาะนี้เละมากนะครับ เละไปด้วยสัตว์โหดๆทั้งนั้นเลย ตอนนี้เป็นใต้น้ำอีกแล้วนะครับ นี่ขนาดผมมาช้านะเนี่ยทุกคน ผมยังได้ของเยอะขนาดนี้ ถ้าเกิดผมมาตั้งแต่แรกนี่ผมไม่ได้เป็นร้อยเลยวะ มีไข่อีกแล้ว เก็บเลย ปลายักษ์มาอีกแล้วนะครับ เฮ้ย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  ตัวอะไรวะเนี่ย มันคือตัวอะไรไม่รู้ทุกคน ผมจะ อุ้ย เดี๋ยวนะตัวแปลกๆมาเยอะมาก อะไรวะเนี่ย จับมา มันจะต้องมีอีกแน่นอนอะ ไดโนเสาร์ก็มา การที่เราหนีมาเล่นเซิร์ฟวีเนี่ย หนีมาเล่นคนเดียวนี่มันช่างดีจริงๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องแย่งกับใครเลยนะ เซิร์ฟวีฟรีนะทุกคนสามารถหนีมาเล่นกันได้นะครับ ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าแอดมินจะหยุดหรือยัง ยังไม่หยุดนะ แอดมินยังคงไปต่อ ได้ไข่อีกแล้วครับ เฮ้ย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 นกอะไรวะเนี่ย นกอะไรวะเนี่ย ไอตัวนี้โหดแน่นอน ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ และมันมาถึง2ตัวนะครับ จับเลย แมงป่องเผือกเข้ามาว่ะ แอ็กโซลอตเผือกครับ โคตรน่ารักนะครับ สีขาวเลย อุกาบาตตกด้วยครับ ได้เลยวะเนี่ย เก็บก่อน เป็นผลไม้ต่างดาวเหรอ เอาไปทำอะไรได้วะ อ๋อ ให้สัตว์กินแน่เลย เก็บไว้เอาไว้อัพเลเวลสัตว์นะ ของโหด ของโหด ทุกคนของโหด ตัวอะไรก็ไม่รู้จับไปก่อน แมงป่องสีทองตัวเบ้อเร่อเลย จระเข้สีทองตัวเบ้อเร่อเหมือนกัน โอเคทุกคนตอนนี้ผมคิดว่าแอดมินน่าจะหยุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมได้อะไรมาบ้างนะ เปิดกระเป๋าเลย นี่ เรียกได้ว่า Lucky Block นี่คือเต็มตัวนะครับ Lucky Block เต็มตัวแล้วก็ได้ไข่เนี่ยมาฟักเต็มตัวเลยนะ แล้วก็นี่เลยผมภูมิใจนำเสนอนี่มาก ไอตัวนี้ใหญ่สุดแล้วที่ผมมีทุกคน มันคือตัวอะไรวะเนี่ย ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะทุกคนว่ามันคือตัวอะไรนะครับ อาจจะต้องเอาตัวเล็กมาดูก่อนว่ามันคือตัวอะไร เมกาโลดอนนะครับ โอเค ผมได้เมกาโลดอนที่ <laughs> มันใหญ่มากๆทุกคน อันนี้แหละเข้าเกมมาเจอไอ้ตัวนี้แหละถึงแบบต้องรีบอัดเลยแหละ นอกนั้นก็เล็กๆแล้ว แล้วตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้นะครับ มันคือตัวอะไรอะผมอยากเห็นชื่อมันจังเลย กริฟฟินครับ มันคือกริฟฟิน ถ้าเราเอาไปอัพให้มันเลเวลเต็มเนี่ย ขนาดน่าจะใหญ่กว่านี้อีก แต่ไอฉลามตัวเนี้ยถ้าเกิดอัพเลเวลเต็มเนี่ย ขนาดมันจะไปขนาดไหนวะทุกคน เดี๋ยวค่อยลองนะ เรามาดูสิ่งต่อไปที่ผมได้มาต่อดีกว่า ไอตัวนี้ ตัวนี้ชื่อว่า มังกรสายฟ้าครับ แล้วก็ปลาหมึกอะไรไม่รู้ <laughs> แล้วก็ตัวนี้ไม่มีอะไรเป็น <laughs> คิซึเนะสีทองนะ นี่เดี๋ยวต้องคัดเลือกเลยเนี่ย มีหลายตัวเลยที่ผมต้องติดดาวเอาไว้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเผลอขาย ไอตัวเนี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทุกคน ค้างคาวความรัก ถือดอกไม้ด้วย ดอกกุหลาบแปลกดี แล้วก็ไอตัวนี้ ฟีบนะครับ อะไรคือฟีบวะ ตัวอะไรวะ ไม่รู้อะเก็บไว้นะครับ และนี่ก็คือของทั้งหมดที่ผมได้มาจากอัปเดตนี้ครับทุกคนครับ อัปเดตอะไรนี่คือผมยังไม่รู้นะเว้ย คือผมยังไม่รู้เลยว่าอัปเดตอะไร ผมแค่ on ตัวอยู่ในเกมแล้วมันแบบ ทันเวลาพอดี ก็นี่แหละนะ ถือว่าพาทุกคนมาดูการที่แอดมินแจกของนะว่ามันได้อะไรเยอะแค่ไหน สำหรับใครที่อยากจะได้ตัวใหญ่ๆนะครับ แนะนำให้มาตอนที่แอดมินแจกนะ ได้เพียบเลย นี่เหมือนเขายังไม่หยุดแจกเลยเนี่ย มันยังมีตัวแบบตัว mythical ที่แบบสีแดงธรรมดาเนี่ยยังมีมาเรื่อยๆเลยนะ ดูดิเนี่ยแพนด้าแดง อ๋อหรือว่าเขาคูณ5คูณ5 luck ไว้นะครับ เลยทำให้แบบเราโชคดี มีแต่ตัวโหดเกิดมาในช่วงนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาสัตว์ทุกตัวที่ผมมี ในคอกของผมเนี่ย เอาออกให้หมดเลย และเดี๋ยวเราจะมาเปิดไข่ที่เราได้มาทั้งหมดกันนะครับ เราจบคลิปไปด้วยการเปิดไข่ เปิดไข่แล้วก็เปิด lucky block ด้วยเลยกัน เปิดทีเดียวให้หมดแหละ ตอนนี้เรียกได้ว่าไม่เลี้ยงสัตว์แล้วนะครับ เลี้ยง lucky block แทน ใครจะไปเลี้ยงผมเอามาเปิดต่างหากละ นี่เลย ลุยเลย ลุยเลย เปิดรัวๆ เปิดรัวๆ โอ้โห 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 รัวๆ อาหารสัตว์ทั้งนั้นนะครับ เอาไว้ up level สัตว์ ต่อไปก็จะเป็นคิวของไข่สัตว์แล้วนะครับ โอ้ ต้องรอเวลาว่ะทุกคน ถ้างั้นเดี๋ยวผมรอจนได้เวลานะ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกันให้หมดเลย แต่ตอนนี้ขอเริ่มจากไข่วาเลนไทน์ก่อนแล้วกันนะ สองใบนี้ มีตัวโหดนะ มีตัวโหดนะ แต่ไม่ได้ครับ ตอนนี้ได้เป็น เชอร์รี่ออก้านะครับ วาฬเพชฌฆาต สีชมพู เก็บไป อีกตัวหนึ่ง ทุกคนเห็นป่ะมันมีปีกใหญ่ๆ มันมีโอกาสโอ้โห แล้วได้อะไรวะเนี่ย คิซึเนะสีชมพู เก็บเลย ไอตัวปีกใหญ่ๆไม่ได้นะ ไปได้ตัวอะไรไม่รู้ ไข่ที่เหลือนี่ก็เดี๋ยวเรารอนะ รอเวลานะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดให้หมดเลย แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมขอ up level ไอตัวนี้หน่อย <laughs> เวล10และเวลเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ ผมจะจับตัวมันยังไงวะเนี่ย มันอยู่สูงเกินจนแบบ ผมไม่รู้ผมจะต้องจับตรงไหนแล้วอะ อันนี้คือผมยังมีโอกาสที่จะจับมันได้อยู่ปะวะ <laughs> หาที่จับไม่เจอแล้วอะ แล้วจับยังไงวะเนี่ย โอ้ไม่ มันใหญ่เกิน อ๋อ มันจับอย่างนี้นี่หว่า หยิบค้อนมาแล้วก็หยิบได้เลย ลืมครับ ลืม โอเคทุกคนตอนนี้ผมบอกได้เลยว่า ผมไม่สามารถที่จะมองเห็นมันทั้งตัวได้นะครับ ผมไม่สามารถมองเห็นได้จริงๆ เพราะว่าต่อให้ซูมออกมาไกลแค่ไหน มันก็ใหญ่เกินกว่าจะมองเห็นนะครับ เอาไปอวดหน่อยไหมทุกคน เราเอาไปอวดกับเซิร์ฟรวมไหม <laughs> ไปอวดหน่อยดิ ยังไงวะ คนอื่นมันจะไปมีของโหดแบบเราหรือเปล่าอ่ะ บ้านเราไม่มีอะไรมากมาย มีแค่เมกาโลดอนตัวใหญ่ตัวเดียวลอยอยู่ข้างบนครับ ไหนดูของคนนี้ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ยังเล็ก ยังเล็ก แบบนี้ยังเล็ก ไอ้หนู ไอ้หนูยังเล็กลูก อันนี้อะไรเนี่ย ล่ามตัวอะไรวะเนี่ย ได้ตัวนี้มาเหมือนผมเลยไอ้ดวงตาเนี่ยนะครับอุ้ยนี่อุ้ยมีจระเข้กระดูกด้วยเห็นอยู่ตอนที่แอดมินแจกของนะครับเขาบอกว่าเขาจะแจกพวกสัตว์ที่เป็นโครงกระดูกนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้น่าจะหาไม่เจอนะครับ บ้านนี้เขามีเมกาโลดอนด้วยนะแต่ว่าเป็นเรียกว่าเป็นแบบ ตัวลูกนะตัวลูก 1,900 กิโลเองทุกคนของผมอะ 160,000 กิโลนะครับมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะ ดูเด็ทุกคนดูขนาดเด็ อันนี้ของผมนะครับอันนั้นของเขา อันนี้เมกาโลดอน ส่วนนั้น เมกาโลดอนอย่างเงี้ยนะครับ มันสู้กันไม่ได้อะนะ ทุกคนตอนนี้เมกาโลดอนของผมกลายเป็นสีชมพูไปแล้วนะครับติดสถานะของวันวาเลนไทน์นะแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นคือเราจะมาเปิดพวกนี้กันมีทั้งหมด7ใบนะครับเราจะเปิดทีละใบแล้วกันเนาะ ไป เยติ กากครับ มีของโหดแล้วบอกเยติกากเลย แพนด้าแดงกากครับ เยติกากครับ เอ้ยทีเร็กใช้ได้อยู่นะเก็บไปก่อนขอใหญ่ๆหน่อยใหญ่ๆ โอ้ โอเคไปต่อ เอ้ย ยังธรรมดาอันนี้สุดท้ายแล้วนะขอโหดๆนะเอาแบบเนี้ยแบบสีชมพูข้างหลังอะได้ไหม มา มีโอกาสได้ใหญ่นะไอ้ตัวนี้ โอ้ย ผมบอกเลยว่าจบได้มาแต่ละตัวไม่ไหวเลยนะทุกคนเลย การที่เราจะได้ตัวใหญ่จากการเปิดไข่นี่น่าจะยากอยู่นะครับในคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ครับทุกคนครับสำหรับการเข้ามาโดยบังเอิญมาเจอแอดมินกำลังแจกของอยู่นะก็ได้มา สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ และไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ บ๊ายบายครับ